ผมชื่อฐานันกิจหว่างครับ เป็นเจ้าของแบรนด์ TropicalRainforest แบรนด์เราก็ทำมาตั้งแต่ปี 2014 ปีนี้ก็เป็นปีที่ 9 แล้วครับ คือเดิมเลยก็เราก็ทำงานประจำนี่แหละครับ เป็นอาชีพสถาปนิก ระหว่างทำงานเราก็ใช้ชีวิตท่องเที่ยวแหละ เที่ยวต่างประเทศ ดำน้ำบ้างอะไรเงี้ยครับ ครั้งหนึ่งก็ได้ไปลองเดินป่าเพื่อนชวน มันเป็นสิ่งที่เราแบบไม่เคยลองแล้วแบบลองเฮ้ยมันชอบอะมันชอบกว่ากิจกรรมที่เราผ่านมาผนวกกับตอนนั้นมันเป็นช่วงอายุที่เราก็อยากจะเหมือนกับได้ทำในสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่เราคิดอะการที่เราอยู่ในระบบมันไม่ได้แสดงสะท้อนความคิด ของเราออกไปได้อย่างเต็มที่เหมือนว่าเราทำงานสั่งสมระดับหนึ่งเราจะมีแนวคิดที่มันไม่เหมือนกับระบบ ซึ่งเราไม่ได้พิสูจน์สักทีว่าไอ้แนวคิดเนี้ยมันถูกหรือเปล่าหรือว่ามัน success หรือเปล่าเพราะฉะนั้นการที่เราโดดออกมาทำอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งมันเป็นสิ่งที่เราสั่งสมมาระดับหนึ่งแล้วมันทดลองซึ่งแม่งไม่รู้หรอก ว่าแม่งจะ work เปล่าไงฮะแต่เราก็ออกมาทำอ่ะเพราะว่าเราเชื่อว่าไอ้สิ่งที่เราคิดมันนอกกรอบเราต้องพิสูจน์อะครับก็เลยเริ่มเป็น TropicalRainforest กันนะ